ของตัวล่างซึ่งล่างนี่นะครับ ให้ไปเด่น เด่นนี่ให้ไปนั่นแหละนะครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับช่องชัยดูเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับเนอะอ่ะนะครับก็มาพบมาเจอกันแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในสรุปนะครับโค้งสุดท้ายล่างนะครับสองตัวล่างเนาะสองตัวล่างก็เน้นๆให้หกคู่ งวดที่แล้วพลาดเนาะงวดที่แล้วไปเข้าบนเออนะครับในชุดเนี้ยไปเข้าบนนะแต่บางท่านก็ติดซื้อบนด้วยเนาะเออบางทีมันอาจจะนะครับคาดเคลื่อนไปนะไปเข้าบนอ่ะนั่นแหละนะครับเนาะยังไงก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันเนาะนะครับใครได้ในเลขเด่นตัวไหนไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่านะครับเนาะก็หวังว่าในเลขในชุดนี้นะครับจะไปถูกใจสมาชิกเนาะหวังว่าในชุดสองตัวล่างเนี่ยที่เน้นให้เนี่ยหวังว่าจะไปตรงใจกับในที่สมาชิกซื้อติดไว้ก่อนหน้านี้นะครับเนาะอ่ะนะครับก็นำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้นะครับจะได้เลขไหนสองตัวล่างงวดนี้เน้นๆนะครับผมซึ่งหลายๆสูตรนี่มันก็ชนกันนะครับซึ่งคิดว่านะครับก็ขอให้มันมาในเลขนั้นแล้วกันนะครับเนาะอ่ะนะครับผมว่างวดนี้ต้องมาสองตัวล่างนะครับเลขนี้แหละไปดูกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในสรุปสองตัวล่างเนาะซึ่งในงวดที่แล้วนั่นแหละนะครับเนาะงวดที่แล้วนี่ ชุดนี้ที่เน้นล่างนี่ก็ไปเข้าบนนะครับเน้นสองไม่มาเลยนะครับเนาะ แต่เป็นเลขห้าแทนเนาะเออเลขคล้ายๆกันนะครับนั่นแหละนะล่างนะครับล่างที่ออกก็จะเป็นในที่ห้า สาม เออกะจะจับให้ตรงๆเนาะห้าก็มาในหลักสิบอยู่นะครับสามก็มาในหลักหน่วยอยู่แต่ไม่ได้จับมาร่วมกันนะครับเนาะอ่ะนะครับมาลุ้นกันใหม่นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้ก็สำหรับในชุดสรุปโค้งสุดท้ายบนล่างก็ลงให้ในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับเนาะก็เข้าไปดูกันได้เด้อนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละก็สำหรับในงวดนี้ สรุปหวยสองตัวล่างนะครับจะได้ในเลขไหนยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ใครที่เข้ามาดูคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งพยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับเนาะเรื่องแบบนี้ไม่ใช่ว่าขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยเด้อนะครับเนาะ อ่านั่นแหละก็จะมีสูตรล่างนะครับหลายๆสูตรที่ลงให้นะครับไม่ว่าจะเป็นในสูตรนี้นะครับ สูตรเด่นล่างนะครับใน ของหลักสิบเนาะสำหรับสูตรล่างเดินดีนั่นแหละนะครับเนาะ ซึ่งสูตรนี้งวดที่แล้วก็เข้าไปเหมือนกันนะครับ เนี่ย เข้าไปตรงๆเลยเนาะในงวดที่แล้วห้าสามนะครับก็หวังว่าสูตรนี้จะเดินดีอีกนะครับซึ่งตัวเด่น ก็จะได้ในที่ห้า หก เจ็ดซึ่งมันก็จับมารวมกันนะครับทั้งสามสูตรในตัวเด่น สูตรเด่นที่หนึ่ง สองแล้วก็ในหลักสิบล่างนะครับเนี่ย อันนี้ใช้มาจริงๆเลยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่ง มีนานะครับแต่สิบล่างตรงนี้ใช้มาตั้งแต่ในปีที่แล้วแล้วนะครับ อ่ะนี่แหละใช้มาสูตรเนี่ยผมว่าสูตรเนี้ย น่าจะโอเคนะครับสลับล่างนี่ ใช้มาตั้งแต่วันที่สิบหกนะครับพฤศจิกายนนี้ก็อาจจะมีหลุดบ้างเนาะเนี่ยนี่ก็เข้ามานะครับอาจจะมีหลุดบ้างในงวดนี้เข้ามาแล้วก็มาหลุดสองงวดติดอ่าหลังๆนี้ก็เข้ายาวเลยนะครับเนาะ นั่นแหละอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ก็ติดตัวนี้ไว้นะครับ ก็หวังว่าสูตรนี้จะเดินดีต่อนะครับเราจะเดินดีต่อเนื่องนะครับ อ่ะโอเคเนาะ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเลขเด่นเหมือนกัน นะครับเป็นสูตรนะครับเป็นสูตรเลขวิ่ง เนาะเลขวิ่งล่างนะครับเลขวิ่งล่างตัวเดียวซึ่ง ในงวดก่อนเนี่ย เนี่ย ในงวดก่อนหลุดนะครับ แต่งวดนู้นนะเข้านะครับที่ออกหกหนึ่งเนี่ย นะลงมาสามงวดนี่หลุดไปสองงวดนะครับเนาะเออ น่าจะสลับเข้าสลับหลุดหรือเปล่าอ่ะลองดูในงวดนี้ ให้มาสี่ตัวเดียว นะครับ นั่นแหละสำหรับในสูตรเลขวิ่งล่างนะครับ ก็จะมีอีกสูตรหนึ่งเนาะที่ลงงวดแรกเนี่ยเป็นสูตรเนี้ย วิ่งบนล่างเนาะก็มาแล้วห้างวดติด วันนี้ให้เลขนี้ นั่นแหละซึ่งมันก็ไปชนกันกับในสูตรนี้ นี่สูตรเด่นล่างด้วยเออนะครับ แล้วก็สูตรนี้นี่สูตรนี้ก็น่าสนใจนะครับซึ่งนี่สูตรนี้เป็นสูตรเด่นบนนะครับ เนี่ยมีงวดที่แล้วแหละพลาดไปนะครับแต่งวดที่แล้วนี่ก็มาบนอยู่แต่ติดสูตรเนี้ยไว้บนทั้งล่างเลยนะครับทั้งบนทั้งล่างเลย เลขนี้แหละ อ่ะก็มีชนกันอยู่เนาะเมื่อกี้นี่ ต่อมานะครับก็จะเป็นในสูตรเลขเด่นไปแล้วเนาะนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในสูตรที่ผมจับคู่ให้นะครับสูตรในงวดที่แล้วสูตรนี้ไปเข้าบน ชุดนี้นะครับ ยี่สิบชุดยี่สิบคู่มีในนี้แหละนะครับเนาะส่วนมากจะมาล่างนะครับแต่งวดที่แล้วหลุดเนาะหลุดไปเข้าบนนะครับเป็นสูตรล่างนั่นแหละนะครับแต่งวดที่แล้วหลุดไปเข้าบนเป็น ห้าสิบเนาะให้ไปห้าสิบเนี่ย ก็ในงวดนี้ได้ชุดนี้มานะครับ ไม่บนก็ล่างแหละสูตรนี้นะแต่ยังไงก็ขอให้มาล่างแล้วกันเนาะ แล้วก็ในสูตรนี้ก็ตามต่อเหมือนเดิมนะสำหรับในสูตรชุมชนนะครับเป็นปกสลาก ซึ่งจะนำมาใช้เฉพาะในปกชุมชนนะครับเนาะใช้เฉพาะในงวดปกชุมชนที่มันขึ้นหน้านี่ชอช้างนี่นะครับแล้วก็เอาพยัญชนะนี่ตัวท้ายนี่มาจับ ซึ่งจับคู่แบบเนี้ย เนี่ยมันมาได้ทั้งสองตัวล่างและก็ตัวโต๊ดบนนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูจากต้นปีเนี่ยมาบนนะครับมาล่าง มาบนแล้วก็มาล่างแล้วก็มาบนเนี่ยก็หวังว่ามันจะสลับกันแบบนี้ซึ่งในชุดนี้ ก็จะเป็นล่าง นั่นแหละถ้าใคร อยากตามในเนี่ยเด่นวิ่งล่างตัวเดียวเนี่ยถ้ามันจะมาเนี่ยก็จับไปแค่นี้แหละนะครับ อ่าใครชอบสี่เนาะ เนี่ย ในชุดนี้ก็เป็นในคู่โต๊ดด้วยเนี่ยครับ อาจจะเป็นจับไปเป็นคู่โต๊ดบนด้วยเนาะเนี่ย หรือไม่แน่อาจจะมาสองตัวบนเลยนะครับ เหมือนในสูตรนี่ สูตรนี้นี่ เออหรือว่าสูตรนี้จะมาบนอีกนะครับ เนี่ยที่มันชนกันก็มี เห็นเป็นเก้าห้าเนาะเก้าห้าศูนย์ห้าจะมาอีกไหมอ่ะ เนี่ยครับแล้วก็จะเป็นหนึ่งห้า อ่าหนึ่งห้าสามมีไหมตรงนี้สามไม่มี สี่ก็ ไม่มีเนี่ยก็ชนกันไม่กี่คู่เองนะครับ เนี่ยสามห้าเนี่ยศูนย์ห้าเนาะหนึ่งห้าเนี่ย อ่านะครับใครชอบก็นำไปจับนะครับ นั่นแหละแล้วก็จะมีในสูตรนะครับสูตรที่ ลงต่อเนื่องเนาะนะครับก็นั่นแหละก็จะเป็นในสูตรนะครับสูตรล่างนะครับ สูตรล่างเดินดีนะครับ ไหนล่ะ อ่า อ่านี่นะครับสูตรนี้นะครับก็ใช้มาหลายงวดแล้วเนาะ ซึ่งงวดที่แล้วเข้าไปห้าสามตรงๆงวดนี้ก็ได้ในคู่นี้นะครับ ก็หวังว่าสูตรนี้จะเดินดีต่อแล้วกันนะครับเนาะเป็นสูตรล่าง นะครับล่างเดินดีก็มาหลายงวดแล้วนะครับเนาะทำมาหลายงวดแล้วนะครับเป็นสูตรเก่านะครับเนาะ นี่แหละ ได้ในชุดเต็มเลยนะครับเนาะ นะใครชอบก็นำไปจับกันนะครับส่วนใน สูตรนี้นี่ก็คือเป็นสูตรลับ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสมาล่างหรือเปล่าเนาะบางทีอาจจะไปบนก็ได้ สูตรลับลงงวดแรกนะครับจากเท่าที่ติดตามมานี่ก็ก็มาแทบทุกงวดนะครับเนาะนี่แหละ สูตรลับนะครับ ก็ใครชอบเลขไหนก็นำไปจับกันได้เนาะสำหรับในชุดล่างนี่ ก็จะมีในสูตรใหม่ด้วยเนาะอืมนะครับสูตรใหม่ที่ผมลงให้นะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้เนาะ อ่าสูตรใหม่ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับเนาะ อ่าสูตรใหม่อ่าโอเคนี่ นี่แหละ สูตรใหม่ ก็ ห้างวดติดเนาะยังไงก็ขอให้เป็นงวดที่หกงวดติดแล้วกันนะครับเนาะเด่น ชุดแรกกับชุดสองจับคู่กันก็ได้นี่นะ รู้สึกว่าเลขนี้นี่จะชนกันหลายสูตรเลยเนาะเนี่ยเนี่ย หนึ่งสองสามตัวเนี่ยนะครับเนาะเออ อ่านั่นแหละนะครับเนาะซึ่งมันก็มีในอีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะเอออันนี้เป็นสูตรเดิมเหมือนกันนี่ ซึ่งเป็น อันนี้เป็นสองตัวล่างเนาะนะครับเม็ดเดียวเนี่ย ซึ่งในงวดที่แล้วไปเข้าบนเนี่ยแต่นะครับในหลักหน่วยก็ยังมาอยู่เนาะเนี่ย เนี่ยงวดก่อนก็ยังมาหกอยู่เนาะหกหนึ่งเนี่ย ศูนย์อ่ะอันนี้ไปบนเนาะงวดเนี่ยเนี่ย ซึ่งในงวดล่าสุดทั้งสองสูตรเนี่ย ชนกันนะครับ เนี่ยมันจะเหมือนในงวดก่อนไหมเนี่ยที่หลักสิบ มันมาชนกันในที่ศูนย์เนี่ยมันก็มามันออกในศูนย์ห้าเนาะแต่ไปบนเนาะเป็นศูนย์ล่างเนี่ย เนี่ยเหมือนในงวดนี้เนี่ย เนี่ยในหลักสิบชนกันนี่ มันก็มาศูนย์เจ็ดนี่อ่าไปเข้านี้เออหรือว่าบนนี่จะ ไม่บนก็ล่างแหละนะครับเนาะ ในหลักสิบนี่ นะครับก็จะเป็นหกหรือไม่ก็ไม่บนไม่ล่างเนี่ยนะครับในหลักสิบนี่ก็จะเป็นสองซึ่งมันชนกันนะครับ ซึ่งจับคู่ในสูตรเนี่ยเนี่ยก็ได้ในเลขนี้ เออนะครับเนาะเลขนี้เลขนี้นี่ดีนี่เลขนี้ด้วยนี่เนี่ย เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย ติดมาหลายสูตรเลยนะนะครับเลขนี้เนี่ย อ่านั่นแหละนะครับเป็นเป็นสูตรเม็ดเดียวนะครับเนาะก็แยกออกมาเป็นหลายเม็ดเลยนะครับเนาะเออ บางทีเลขมันก็เคลื่อนเคลื่อนออกไปนะครับ แล้วสูตรไหนบ้างอ่านะครับในสูตรเลขดับ เลขดับในงวดนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ต้องเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เนาะสำหรับในเลขดับนี่ แต่ถ้ามันมาแบบเนี้ย ดับมาแบบเนี้ยเพราะว่างวดก่อนนี่มัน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 เข้าทั้งสิบทั้งหน่วยเลยงวดนี้ผมคิดว่านะนะครับมันน่าจะหลุดในหลักหน่วยนี่แหละสำหรับในสูตรเลขดับนี่ ก็คงจะเหลือห้า นะครับหกหรือหนึ่งหรือสองนี่แหละ อ่ะเลขดับก็อาจจะเป็นเลขเด่นก็ได้นะครับเนาะอ่ะใครจะไปรู้นะครับเนาะอ่ะก็มาดูนะครับสำหรับในงวดล่าสุดเนี่ยนะครับจะได้ในเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนสำหรับในล่างเนาะก็ขอให้ มานะครับขอให้เดินดีแล้วกันเนาะมาล่างก็มาล่างอย่าไปบนเหมือนในงวดที่แล้วนะครับเนาะเออนะครับ ให้ไปล่างนี่มาบนเฉยเลย อ่ะนะครับสรุปหวยนะครับสองตัวล่างซึ่งล่างนี่นะครับ ให้ไปเด่น เด่นนี่ให้ไปนั่นแหละนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้นี่ห้ากับหกนี่ เอาเลขดับมาเลยนะครับมาเป็นในเลขเด่น ซึ่งถ้ามานี่ เป็นไปได้นะครับถ้ามานี่ห้านี่มาจะมาในหลักหน่วยนะครับห้ากับหกนี่แหละเนาะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ส่วนจับคู่นี่นะครับก็จะมีใน แปดห้า หนึ่งห้า หนึ่งหก เจ็ดห้า เจ็ดหก เก้าห้านะครับ นี่แหละในเลขในชุดนี้อ่ะเอาแค่นี้แหละนะครับเนาะ ก็ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะนะครับส่วนมากก็ถ้าห้ามานี่ก็ก็โอเคเลยนะครับเนาะ เนี่ยถ้าถามผมชอบเลขไหนอ่าลองตัวเดียวดินี่นะครับเลขนี้นะครับ ในล่าง ก็หวังว่าจะมาล่างแล้วกันนะใครชอบก็นำไปจับนะครับ ติดห้า หก เจ็ดล่างไว้นะครับยังไงก็ได้เฮได้ปังกันแน่นอนนะครับอ่ะก็ลองแคปหน้าจอกันไป นะครับ เลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะซื้อลอตเตอรี่กันนะครับเราในงวดของวันที่หนึ่ง สิงหาคมนะครับปีหกห้าอ่าลายเส้นบอมปึ๊บปึ๊บเอ้ นี่แหละครับสำหรับในสรุปสองตัวล่างอ่ะก็ลองแคปหน้าจอกันไปนะครับเนาะ เผื่อท่านไหนไม่ทัน สูตรปกสลากนะ ถ้าถามผมนี่สูตรที่ที่ให้มาเมื่อกี้นี่มีสูตรไหนที่ชอบนะครับ ก็ต้องเป็นในสูตรนี้นะครับ สูตรลับ สูตรลับแล้วก็จะเป็นในสูตรนะครับสูตร สูตรสูตรใหม่ ที่ลงให้นะครับ นี่ สูตรใหม่ ที่ลงให้งวดแรก เนี่ยระดับผมอะชอบในสองสูตรนี้ที่ให้ดูไปเมื่อกี้นะครับสำหรับในเลขสองตัวล่างนะครับ อ่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยเนอะนะครับผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะอ่ะสำหรับในสรุปโค้งสุดท้ายล่างนะครับก็ขอให้โชคดีกันนะครับอย่าไปเผลอไปออกบนเหมือนในงวดที่แล้วเลยนะครับเนาะเออนะครับห้าก็ยังมาในหลักสิบอยู่เนาะงวดที่แล้ว สามก็มาในหลักหน่วยแล้วทำไมไม่จับนะครับให้มันมาอยู่ด้วยกันเนาะ อ่ะนะครับแล้วพบกันใหม่เนาะในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับสำหรับในคลิป หน้านี่จะมีสูตรอะไรดีๆเด็ดๆนี่กดติดตามกดกระดิ่งไว้รอเลยนะครับยังไงใครมีแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆนี่ก็คอมเมนต์กันเข้ามาแบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกกันได้นะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ